สวัสดีครับ
อันนี้คือเรียกผึ้งหรือเรียกอะไร
เพื่อนๆ เอฟซีทุกท่านครับผม วันนี้เราก็จะมีเมนู
ผึ้งพี่น้องผึ้ง
กับข้าววันนี้ก็
ผักติ้วนะ
มี
ยอดผักติ้ว
ซุป อะไรนะ
ติ้วโลละร้อย
ซุป ยอด ผักติ้วจ้าพี่น้อง
โลละหนึ่งร้อยบาท
ได้สูตรมาจากไหนเนาะ ได้สูตรมากับยายน้องอีคิว
เฮ้ยไข่มดแดงไข่มดแดง
ครับผมก็เลยไปซื้อมาจากตลาดไทยเนาะ
มองเป็นภูเขาเลย
โอ้โห คอยดูมันจะอร่อยขนาดไหนพี่น้อง
พุทรากองเป็นภูเขา
ตอนนี้ผมก็กำลังไปซื้อกับแม่ค้านี่แม่ค้ากำลังขายอยู่นะครับท่านผู้ชม
สองคนนี้ขายของสุดยอดมากเลย
อ่าโอ้โหร้านนี้ก็ขายสารพัดขาย ไม่ว่าแต่ยอดผักติ้ว ว่าแต่พึ่งตอนนี้ผมก็มาคั่วไอ้นี้รอก่อนเนาะ คั่วพริก คั่วหอมแดงเนาะ พอให้มันสุกแล้วก็มีงาใส่ไปด้วยนะงางาขาวเด้อพี่น้อง งาขาวเราก็เอามาโขลกด้วยกันเนาะ แล้วปลาทูเราซื้อมาเราก็ <coughs> เอามาทอดก่อนเนาะ ทอดกับน้ำมันพอให้มันดูเหมือนจะ ให้มันดูสุกและดูหอมหน่อยเนาะ เราค่อยเอาไปโขลกเนาะ ท่านผู้ชม วิธีทำกินก็ทำง่ายง่ายไม่ยากเลยนะครับ ง่ายมากเลยสำหรับ ผักติ้วนะพี่น้อง คอยดูนะตอนจบมันจะเป็นอย่างไรเนาะซุปผักติ้วมันจะอร่อยขนาดไหนท่านผู้ชม มาเด้อมาเด้อยาวไปยาวไปพี่น้อง ซุป ผักติ้วซุปผักติ้วพี่น้องจ๋า จะอร่อยส่ำใดเนาะซุปผักติ้วจะได้มีเสียง พินเสียงหินอย่างน้ำเนาะพี่น้อง สิบซุปผักติ้วตานงเนอตานง มีเห็ดใส่หน่อยๆเดี๋ยวเห็ด เห็ดใส่น้ำ มีเห็ดใส่ด้วยพี่น้อง โอ้ยโขกแล้วตอนนี้โขก ตอนนี้เราก็เอามาโขกจับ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 พี่น้อง โขกให้มันละเอียดเนาะ แล้วเราค่อย เอาไอ้ผักติ้วมาโขกน้ำเออพอโขกเสร็จแล้วเราค่อย โกยผักติ้วมาเด้อ โกยมาโขกน้ำเลยโขกรวมกันให้หมดเลยโขกเข้าไป แล้วผักนี่ก็เราไปซอยไปตัดมาให้มันสั้น แล้วเราค่อยมาโขกด้วยกันเนาะ เสร็จแล้วก็เอา <coughs> ครกเอาสากมาโขกน้ำกัน โขกด้วยกันแล้วอย่าลืมน้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกอย่าลืมเด้อ โขกใส่ไปด้วยกันนั่นละอืมอร่อยมากเลย ทำกินง่ายๆถ้าชมคลิปนี้จบ ไม่ยากเลยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จะเอาอะไรใส่ไปก่อนเนาะพี่น้องเฮ้ยผักนี้ก็ไปหั่นมาแล้วนะ ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อย มีสามอย่างเราก็มาใส่ด้วยกันนะท่านผู้ชมปลาทูใส่เข้าไป เอ้ยไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรเทเข้าไปเทเข้าไปโอ้ยกับข้าวกับข้าว แซ่บแซ่บเด้ว่ะ เออ เอาเลยเอาเลยพี่น้องอ่ะโคไปแล้วโคไปแล้ว ต่อไปเราเอาอะไรมาใส่อีกอ่าพอว่าได้ที่แล้วเราก็ต้องเอาผักติ้วมาใส่เนาะ จะเอาไว้ทำไมล่ะโอ้ยเอามากิน อืมโคโคไป โคเข้าไป โคเข้าไป นั่นนั่นนั่นมันหากินง่ายแท้คน เข้าใจทำเนาะ โอ้อร่อยเด้อร่อย ซุป ผักติ้วจะซุปผักติ้ว โอ้ย เริ่มจะเหนื่อยแล้วเนี่ยโอ้ซุปผักติ้วจะได้คือนานแท้นานกินแท้ว่ะโอ้ยมันก็บ่แม่นหลายอย่างเลย มันไม่ใช่ว่าหลายอย่างนะ เดี๋ยวเราก็ไปหาน้ำปลาร้ามาก่อนเนาะ คงจะเป็นน้ำปลาร้าแหละพี่น้องเป็นอะไรวะโอ้เอาช้อนมาคลุกก่อน ยังน้ำปลาร้าอย่าเพิ่งใส่ ให้มันได้ที่ก่อนท่านผู้ชม อืมเนาะ เดี๋ยวก็จะได้ที่เราค่อยใส่ ผักติ้วก่อน ตอนนี้เสิร์ฟผักติ้วใส่เข้าไปแล้วปุ๊บไปปุ๊บปุ๊บโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนะ ผักติ้วโคกเข้าไปโคกโคก ผักติ้วโลหนึ่งนะเนี่ย โอ้แต่เอาออกหน่อยเดียวเองเหลือประมาณแปดขีดด้วยพี่น้อง เฉิบเฉิบเข้าไปเฉิบเข้าไป โอ้โห อร่อยอร่อยยาวไปยาวไปพี่น้อง กินซุป ผักติ้วยาวไปเลยยาวไปเลย ท่านใดที่จะทำซุปผักติ้วกินก็ดูคลิปนี้ให้จบเด้อ ดูให้จบแล้วจะได้ความรู้เอาไปทำให้ลูกหลานกิน ทำรับแขกก็ได้โอ้ยพี่น้องจ๋าอร่อยอร่อยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บอืมเดี๋ยวจะมีการใส่อะไรมั่ง พี่น้องสงสัยจะเป็นน้ำปลาร้ามากกว่าเดี๋ยวกำลังเดินไปแล้วไปดูจะไปเอาอะไรวะ ไปดูไปดูดูนี่เอาอะไร พี่น้องเฮ้ยชูรสชูรส ใส่ชูรสก่อน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วพอแล้วโอ้เยอะไป ใส่มากอร่อยมาก ผงนัวผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายมันวะ โอ้ อะไรมันจะเป็นตาแซ่บแท้ตะนงก็นะ ก็นะ หอมผักชีเตรียมไว้เลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้อย่าเพิ่งใส่นะหอมชีอุ้ยเอาน้ำปลาร้ามาแล้วเอาเอาหยอดน้ำปลาร้าเฮ้ยใส่หมดป่ะเฮ้ยไม่ต้องใส่หมดเอาไว้มั่งอือเอาเอาไว้นิดหน่อยเดี๋ยวมันจะเค็มเกินพี่น้องอืม นั่น ใส่เข้าไปใส่เข้าไป แซ่บๆก็อยู่ที่เราจะกินนี่แหละพี่น้อง อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยผักติ้วจะผักติ้ว พี่น้องยอดมันดิยอดยอดขาวๆมันนะแซ่บแซ่บ โอ้โหขนาดยังไม่กินนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมีคนลองกินให้ดู ถ้าไม่เชื่อโอ้ โอ้โห ท่านผู้ชม ยาวไปยาวไปพี่น้อง ถูกแล้วมั้ง เดี๋ยวเราค่อยมาเทใส่นี่เนาะ เทใส่ชามเทใส่กะละมังอ่ะ มีกะละมังอยู่ ยาวไปยาวไปเทใส่กะละมังก่อนพี่น้อง กะมังอ่ะกะมังโอ้โหมันเยอะเกินเนาะ ผักติ้วเป็นโลอ่ะพี่น้องชิมดู อือหืออร่อย อร่อยอร่อย นั่นโอ้เอา เอา เอาจวดเข้าไปจวดเข้าไป พี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้อง โอ้ยทำได้ยังไงใบผัก เอามาทำเป็นซุปก็อร่อยเนาะพี่น้อง เอาเอาเทเลยโอ้โหยกคนนั้นน่ะ โอ้มันจะกินหมดนะพี่น้อง เอาเอาเอาใช้มือเลยเอา มือนั่นละอืม บนน่ะ โอ้โอ้มือมือเอาปุ๊บเข้าไปอืม ไม่อร่อยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนาะ มือนี่ก็เพิ่งจะไปล้างมาเมื่อเช้านี่มือน่ะล้างมายังสะอาดเลยนะล้างที่ห้องน้ำ โอ้ยพี่น้องพี่น้อง อันนั้นเอาได้ไหม เอาเดี๋ยวหาถุงมาก่อน สงสัยจะต้องใช้ถุงมือแล้วพี่น้อง อย่างนั้นมันจะไม่เข้ากันแน่ ท่านผู้ชม ยาวไปยาวไปพี่น้องยาวไป จบเออเอาถุงมาแล้วถุง สวม เอาถุงมาสวมถุงมือ พอแล้ว น้ำปลาร้าไม่เยอะเกินเดี๋ยวเอาไปเก็บ เชิบเชิบพี่น้องเอ้ย กับข้าวแต่ละมื้อนะเนาะทำยากทำเย็นแท้ เอาเอาก็ไปยาวไปยาวไปง่ายง่ายทำกินง่ายง่าย แต่เวลาทำมันจะยากหน่อยเนาะมันหลายอย่าง ท่านผู้ชมท่านผู้ชม เอา สงสัยถ้าจะได้ที่แล้วเริ่มจะได้ที่แล้วพี่น้อง ชิบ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  กินไปโอ้ได้ที่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวชิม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  โอ้โหชิมก่อนชิมก่อน เอา ชึบอืม สงสัยอร่อยแน่เลยพี่น้อง ขาดอะไรเนาะวิ่งไปเอามาอีก โอ้ โอ้ยลืมพริกป่นพี่น้อง ลืมพริกป่นแล้วมันขาดอะไรเนาะไม่อร่อย น่ากลัวจะลืมข้าวคั่วด้วยนะผมว่า เอา ไหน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 ข้าวคั่วข้าวคั่ว ลืมข้าวคั่วพี่น้องลืมข้าวคั่ว เดี๋ยวไปหาข้าวคั่วก่อน ข้าวคั่วอยู่ใส ข้าวคั่วมา มาแม่ข้าวคั่วนะ ข้าวคั่วมาด้วยข้าวคั่วมาแล้วข้าวคั่วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วข้าวคั่ว จวดเข้าไปโรยเข้าไปอ่ะอ่ะอ่ะ เนี่ย โอ้โหสุดยอดผักติ้วจะผักติ้ว ก็ไม่น่าเชื่อจะเป็นผักติ้วเนาะ ซุปผักติ้วซุปผักติ้ว อร่อยอร่อย สิบสามนาทีพุ่นล่ะ เอาเอายังเหลืออยู่เอาเอาให้หมดโอ้โหเสียดายพี่น้อง เสียดายเสียดาย เอาเอา เรียบร้อยแล้ว อืมละเอียดรอจริงๆเนาะตะนงเนาะตะนง ซุปผักติ้วตะนงเด้อพี่น้องชิมอีก โอ้โหเห็นชิมกันสามรอบแล้ว โอ้โหคำใหญ่เลยทีนี้อืมพี่น้อง เอาลองลองลอง โอ้ย ตอนก็ตักยากยากเนาะ ตักยากแทบผู้ชมไม่ทันใจเลย มามามา ไม่ทันกินเลยอ่ะ เออนี่แหละโอ้โห มันต้องอย่างนี้พี่น้อง มันต้องจังสิ นั่น โชว์อีก ดูผักติ้ว โชว์แล้วโชว์แล้ว คุณนะ โอ้ คุณ โอ้ แซ่บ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  อร่อยอร่อยพี่น้อง
มันได้สูตรใดมาซุปผักติ้วป่านง
นั่น โอ้คนชิมมาแล้วคนชิมมาแล้ว
อร่อยมากเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวชิมก่อน
คนชิมมาแล้วตอนนี้โอ้โห
อ๋อเอาคำใหญ่ๆได้คำใหญ่ๆเอาช้อนช้อนตักช้อนตักน่าเกลียด
เหรอ
เออนั่นแหละ โอ้ยกี่หวานเนอะ
ตักไปแล้วเยหวานเป็นคนชิมก่อนเพื่อนพี่น้อง
เดี๋ยวนิ้วเลยไง โอ้ยสุดยอด
เยหวาน
สุดยอด
เยหวานขาย ปลา อาหารทะเลตลาดลาวของเรา
ไม่บ้าก็บอก
ตอนนี้แกก็ได้ชิมแล้วก็บอกว่าอร่อยมากเลย
มันได้สูตรใดมาซุปผักติ้วป่านง อร่อยมากเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวชิมก่อน
ตอนนี้เยหวานโอ้โหกินแล้วกินอีก
อ๋อเอาคำใหญ่ๆได้คำใหญ่ๆเอาช้อนช้อนตักช้อนตักน่าเกลียด
เหรอ
ได้สูตรมาจากไหนเนาะตะนงทำอร่อยจังเลย
เออนั่นแหละ โอ้ยกี่หวานเนอะ
ยอดผักติ้วจ้าผักติ้วที่เป็นดอกๆนะครับ
เดี๋ยวนิ้วเลยไง โอ้ยสุดยอด
อย่าลืมนะครับทำกินได้นะ
ไม่บ้าก็บอก
ง่ายๆ